<laughs> ร้องไห้แล้วหนึ่ง
อืม
แต่งเพลินแล้วงานนี้
แต่งเด็กแต่ง ออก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 เกลี้ยง
สวยงามอยู่นะอาจารย์นะ
อ่าลูกใหญ่
หนามสวยด้วยนะ
น้ำสวยน้ำหยีนะ
หนามค่อนข้างจะหยี เอฟ ซี เนี่ย
น้ำละเอียด
สวยมาก แล้วความเขียวนี่มานะ
ครับนี่
ไม่ไม่เหลืองเหมือนเมื่อวานเราไปดูนะ
ใช่ นี่ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะเดี๋ยวใส่วันนี้
อืม
ให้เด็กมันใส่
นี่ห่างปุ๋ยมานานแล้วเนี่ย
ปุ๋ยมาเป็นเกือบเดือนแล้วนะ
ตั้งแต่ดอกตั้งแต่ ดอกดอกมาใหม่ๆเอฟ
อืม
ซี
ดูแต่ต้นนะ
อาจารย์เข้ามาใกล้เราหน่อยก็ได้
ติดไงมันติดอย่างนี้ ติดอย่างนี้ติดติดยังไงนี่ มาอีกต้นอ่ะดูอีกต้นก็ได้อ่ะ อ่ะ
เนี่ย
ดูอีกต้นนี้นี่นี่
หาอะไรกินดีกว่าไปกลับกลับ
นี่ เห็นไหม ดูตา โอ
ดูยังไงไหว้ก่อน
โห สุดยอดเลยสุดยอดทางพร้าว
เยอะทางพร้าว
นะ
ไม่มีใครเอาน้ำร้อนมาราดของเรานะอาจารย์
ไม่มีครับคนแถวนี้เป็นมิตรครับ
เป็นมิตรกับเราอยู่นะ
ใช่
วันก่อนแปลงสมาชิกนี่กิ่งล่างไหม้หมดเลย
ไม่หมดเลย
โดนลวก
อิจฉา ไม่แน่คุณเชียร์อาจจะมาก็ได้
กูเชียนแอบเอาน้ำร้อนมาราดหรือเปล่ากิ่งล่างนี่
ผมไม่เอาหรอกน้ำร้อนนะ
ดอกดอกดอกพองหมดเลยลวก
ผมไม่เอาน้ำร้อนเดี๋ยวผมเอายาฆ่าหญ้ามาฉีด
โอ้ย
เขาพกกระติกน้ำร้อนมาไงแล้วก็ราด
ใจ ใจร้ายใจร้ายใจร้าย
โอ้โหดร้ายมาก
เอา ยาฆ่าหญ้าใส่ กระป๋องครับ
เนี่ยเดี๋ยวอีก สิบยี่สิบวันเนี่ยจะดูสวยวันนี้อีกเยอะ
จะดูสวยแล้วก็แต่งอีกชุดหนึ่ง
เพราะเด็กมันจะแต่งได้ตอนนี้งานทำไม่ทันเลยครับ
อืม
ดอกก็จะเอาจะต่อยดอก ไอ้ลูกก็จะเอา
ลูกเล็กขนาดนี้เราเคยผ่าให้ เอฟ ซี ดูอ่ะมันมันเป็น
อืม มีเมล็ด
มีสร้างเมล็ดหมดแล้วนะ
เมล็ด ใช่
เหมือนมันมีรังแล้วนะ
มีรังไข่เลย
มีรังเมล็ดท่อน้ำ
เรามีไอไนสร้าง
เนี่ยเนี่ย กล้องมาดูใกล้ๆ
สร้างได้พิเศษอีก สร้างได้เร็ว
เนี่ยมาแล้วเห็นไหมเขาเริ่มสร้างตั้งแต่นี้แล้วหัวแม่โป้งเนี่ย
อืม มาแล้วเนี่ย
ฉะนั้นการที่ให้ธาตุอาหารที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเมล็ด
อืม
ช่วงนี้ก็สำคัญนะ เอฟ ซี เนี่ยกลุ่มแคลเซียมโบรอนเอยอะไรพวกนี้นะ ที่เกี่ยวข้องกับเนี้ยการสร้างเมล็ดเขาเนี่ย
ไอไนแคลเซียมโบรอนพวกเนี้ย
ต้องใส่อาหารต้องเต็มแล้ว
ใช่
เพราะว่าถ้าเมล็ดมาช้าเนี่ยทรงอาจจะ
ทรงเบี้ยว
ทรงอาจจะเบี้ยวนะถ้าเมล็ด มาช้า นะ
ทรงอาจจะไม่มีไม่มีทรง
มันอาจจะฟีบไปอะไรไปเงี้ย
ครับ
จะไม่ได้สี่ห้าภู
อืม นี่ผมว่าห้าภูได้อยู่
ทรงแบบนี้น่าจะได้ห้าภู
ครับ
โอ้ข้างหลังก็ใช้ได้นะอาจารย์เชียน
ได้ มามาอีกต้นมาอีกต้น
ไหนๆก็เดินมาแล้วอาจารย์เชียน
มาอัปเดต นะแปลงอาจารย์ชาแปลงนี้หน่อยแปลงที่สอง อ่ะดูก่อนนี่ต้นนี้ไซออกซินนี่
นี่
เนี่ยเนี่ย เนี่ยทาออกซินนี่ตอนนี้ นี่ ออกซินทา ทาขึ้นทาลงพอ
อืมเดี๋ยวเราจะไปป้ายให้ เอฟ ซี ดูที่สวนอาจารย์เชียน
ส่วนอาจารย์เชียนครับ
เพราะอาจารย์เชียนกำลังจะบาน
จะบานมีปัญหาเรื่องดอกไม่ติด
ดอกไม่ติดนะ
อืม
นะครับ
ง่ายน่ายกว่าเรา
ช่วงนี้สู้ฝนสู้ฝนกันไม่ไหว
อืม ใช่ฝนตกเยอะ
ฝนตกเยอะนะเดี๋ยวเราจะไปคลิปต่อไป
นะ
เอฟ ซี ติดตาม
ของพี่เลย
ใช่
การป้ายออกซินที่ภาคใต้นะครับ
ใช่
ไอเราเอาเอาไปใช้ของ
ป้ายแบบไหนถึงจะคงเหลือขนาดนี้
ใช่นี่เหลือเยอะมาก
อ่า แต่อาหารที่ป้อนก็สำคัญนะ
ใช่
ใช้รอบหลังได้
อาหารป้อนได้เลยเลยเนี่ยนี่
ไม่งั้นเดี๋ยวมันติดจริงแต่มันไม่ค่อยพัฒนาก็
ใช่
ก็ไม่ไม่ได้มีประโยชน์
ลูกจะได้ไม่มันจะได้ลูกโต
อ่าติดแล้วมันเบี้ยวมั่งอะไรมั่ง
เบี้ยว
เอฟ ซี อาหารที่ใช้ป้อนนี่ก็สำคัญ โอ้โห
นี่ขนาดดอกเล็กนะ
แหงนไปตกใจอยู่นะ
อืม กลมบล็อกเลย โอ้
โอ้ โอ้ย
ถ้านับ <laughs> กิ่งละยี่กิ่งละฮะสามสิบอ่ะยี่สิบสามสิบลูกอ่ะ
อืม
อืมทั้งต้นเป็นร้อย
ร้อยหนึ่งไม่ได้มั้ง
<laughs> นับนับตอนนี้เป็น สามร้อยลูกอ่ะ
กล้องเข้ามาใกล้ๆหน่อยจะจะบิลูกให้ดู
ต้องใช้อ่ะ
อ่า
จัมบรอนมันสิบห้าโล
อืม
อย่างละลัง
ถึงกับพึ่งไว้
ปึ้งไปสัก กี่เท่าไรห้าสิบซอง
ฮะ
ห้าสิบซอง
เห็นไหมเขาเริ่มสร้างเมล็ดเล็กๆแล้วนะ
ใส่มาก็ได้เหรอ
ทีหลังก็ใช้เลยใช้ทีละซองซองซองพันลิตรซองพันลิตรซอง
อีกลูก
สักยี่สิบก็ได้ ตัวผึ้งนี่จะมันทำไปเหยีย ถ้าได้ลูกแบบนี้ถ้าฉีดผึ้งอ่ะมันจะดี
ฉีดนะไออย่างเดียว
ไม่ผิดผึ้งผสมรวมกับไอไนแคลเซียมโบรอนเทอร์โบแพนแล้วก็ผึ้ง
อันนี้เสียไปภูแล้วเนี่ย
อืมส่วนตอนนี้ลุกขึ้นลุกแล้วนะ
อืม ลูกมันจะ ใหญ่เร็วนี่
สุดยอดทางพร้าว
อืมสุดยอดทางเท้าเลยเนี่ย
ทางพร้าวหลาว ต้องหลาวไหมอาจารย์
เหลา
ต้องหลาวด้วยนะ
ส่วนนี้เหลา มาเต็มเลยเหลานี่
ดูแค่นี้ก็พอมั้งอาจารย์เดี๋ยว เริ่มไม่ไหวแล้วบาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะเชียนจะมันไส้นะ
อาจารย์เชียนอยากไปป้ายออกซินแล้ว <laughs> อยากจะไปฉีดไอไนป้ายออกซินแล้วอาจารย์นะ
นี่นี่ดูต้นนี้อีกเอา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมพาไปเรียนทุเรียนเล็กแปลงหนึ่ง
เอานี่ดูต้นนี้ก่อน
โอ้โห
ดูตา
เออเดี๋ยวไปดูทุเรียนเล็กแปลง
ดูตาดอก
ก็ใช้
สุดยอดเลยนั่น เห็นไหม เห็นไหมนึกว่าดอกนะเนี่ย
เออนึกว่าดอก
แต่ที่จริง มันเป็นลูกแล้ว
มันเป็นลูกนะอาจารย์เขาบอกว่าสวนทุเรียนอาจารย์ชาไม่มีไม่มีดอกเลย
เออ
พอเข้ามาดูเออมีแต่ลูก
มีแต่ลูก
แล้วก็เขาก็พูดถูกนะ
<laughs> ไปได้ทุกต้นเลยเนี่ย
สุดยอดทางพร้าว
อืม อืม ต้นนั้นก็สวย
ไม่มีดอกจริงๆเขาว่า
ไม่มีดอกเลยต้น
ใช่
เออเขาแอบมาดูบอกว่าสวนทุเรียนอาจารย์ชาไม่มีดอกที
นี้ ไม่มีดอกจริงๆเลยต้นนี้
มีแต่ลูก
อ่าต้นนี้ก็
ห้าร้อยลูก ผมว่าห้าร้อยลูกขึ้นอ่ะ
เนี่ยต้นนี้ก็ ไม่มีดอกเอาดอกทิ้งแล้ว
ต้นนี้มีดอกไหม
ไม่มีดอก เอาทิ้งแล้ว อืม ทิ้งทิ้ง อืมดูอ่ะข้างบน
ดอกไม่มีที
อืมเป็นถึงอันล่างเลยนี่แตะทิ้งได้เลยลูกไม่สวยนี่ อืมเอาออกเลย แต่งได้นี่ไล่แต่งได้เลย อืม เราเลือกได้นะ
ต้นที่ว่าอาจารย์ชาทำไมสวนอาจารย์ชาไม่มีดอก
ใช่
พอเขามาดู <laughs> มีแต่ลูกเออเขาก็พูดถูกนะเขาไม่ได้ว่าอะไรเราใช่ไหม
มีแต่ลูก ใช่ และและลูกรุ่นนี้มีน้อยด้วยนะ
มีน้อย
ส่วนมากรุ่นที่มีมากก็คือรุ่นบานดอก บานดอกและคืนนี้ก็ฝนจะมาอีก
โอ้ยอย่าแช่งกันดิ
อืม ข้างหลังเขาหวาแล้วกำลังจะบานนะ
เออ เรา เออ
อย่าแช่งกันนะ
แล้วฝนตกทุกคืน
ตกทุกคืน
ไม่ได้ปัดดอกสักทีอะเขา
ไม่ได้ปัดดอก
อย่าแช่งกันนะ
โอกาสติดดอกแบบนี้ไม่มีหรอก หมด
มีการขู่เพื่อนอะไรสิ
หมดของเราได้สองแปลงแล้ว
โอ้
อย่าว่าปีที่ปีที่แล้วร้องในโอ่ง
ปีที่แล้วร้องในโอ่งยังไม่เจอซานโฮ
ปีที่แล้วร้องในโอ่งต้นละสามลูก
ปีนี้ได้ ปีนี้ได้เจอซานโฮแล้ว
เต็มที่แปดลูก
เออ
นะ
ปีนี้จะตะโกนปากโอ่งแล้วนะ
ผลิตภัณฑ์เขาดี
สามอ่าปีที่แล้วร้องในโอ่ง
อืม
ซานโฮปีนี้เจอซานโฮแล้ว
โอ้โห ให้กล้องไต่ให้เอฟซีดูหน่อย
สุดสุดยอดเออเนี่ย
ค่อยๆไต่ไปดูดิ
แต่งได้เลยนี่
เป็นพันดอกนะพันลูกนะ
เป็นพันนะนะ
กิ่งก็เป็นร้อยแล้วนี่สิบกว่ากิ่ง
โอ้โหสุดยอดมากเลย
แล้วทรงไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่นะ
ใช่ทรงสวย
ทรงสวยและหนามเป็นไง
น้ำหยี
โอ้โห
ทรงสวยน้ำหยี
กล้องเข้ามาส่อง ให้กล้องมาส่องหนามให้ เอฟซี
ถ้า
ดูเนี่ย
ถ้าหนามไม่หยีมันจะงองอเลยนี่ นี่หนามตรงเนี่ย
หน้าเราจะหยีแทน
นี่หนามตรงเลยเนี่ย อืมได้สี่ภูนะเนี่ยห้าภูนะเนี่ยทุเรียน เอ ไอ นะเนี่ย
เรียน เอ ไอ นะ
ครับ
เอ๊ะให้เสืออาจารย์
อืมหลงชอบนะเนี่ย
อืม เอาแล้วเฮียเนี้ยมีคู่แข่งแล้วทุเรียน เอ ไอ
ใช่ แข่งอะไรปีนี้
เดี๋ยวเราถ่ายเหมือนเฮียเนี้ยเลยนะ
ใช่
เรียงเป็นราวๆแล้วถ่าย
ใช่สุดยอดเลยนี่
สุดยอดทางพร้าวนี่จาน
ปีหน้าผม ได้
<laughs>
<laughs>
สุดยอดแล้วนะนี่
จะไม่ยอมแล้วคนนั้นไม่ยอมแล้วนะ
ไม่ยอมไม่ยอมไหมเขาไม่ยอม โอ้
นี่จะอุ้มตัวไปทาออกซินกันแล้วสิ
โอ้ที่ปลาย
ไม่ยอมเพื่อน
หนึ่งสองสามสี่โอ้ ไว้ได้เยอะแยะ
โอ้โหเยอะมากอ่ะ
เป็นราวเลยนี่ไว้ได้หมดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อันนี้ไม่เอา
ตอนนี้ได้ได้สักประมาณสามสิบวัน
ใช่
จากดอกบานเพราะว่าเรามาสิ้นสิ้นเดือน
อืม
สิ้นเดือนมันเริ่มเป็นหางแย้ตอนนั้นอ่ะ
ใช่ สิ้นเดือน
ยี่สิบเก้า
ใช่
ที่เรามาหาอาจารย์คือยี่สิบเก้ากรกฎาค
ใช่
มวันนี้ยี่สิบสี่
ใช่
เนี่ยชุดนี้เกือบสามสิบวันแล้ว เอฟ ซี
อืม
เดี๋ยวพอเป็นพอเป็นไข่ไก่ขึ้นไข่ห่านตอนนี้จะเริ่มอัดอาหารกันแล้วนะ
ใช่
ช่วงนั้นเข้มข้นมาก
เข้มข้น
ทรงจะดีไม่ดีก็ช่วงนั้นต้องดึงต้องปั้นกันแบบสุดยอดอ่ะ
ใช่ และรุ่นนี้ก็น้อยด้วยนะรุ่นที่ลูกแบบนี้ นครมีน้อย
มีน้อยทรงแบบนี้ด้วยเนี่ยทรงที่ขึ้นลูกเล็กสวยๆหล่อเหลานะ
ใช่ทรงทรงสวยเลยรอเลยเนี่ย นะ ขั้นต่ำก็ร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ร้อยเองแล้ว
<laughs>
เดือทุเรียนหมดด้วย
ทุเรียนหมดด้วยราคายิ่งขึ้นตอนนี้นะ
ราคายิ่งขึ้น
เอาให้อาจารย์ฝากช่องทางการติดต่อคนที่จะขอคำปรึกษาหรืออยากใช้ผลิตภัณฑ์ในนครศรีธรรมราชหน่อย
ก็ติดต่อนะ ศูนย์กระจายสินค้า ของซานโฮสาขานครศรีธรรมราช
อืม อืม
นะครับ พิทิพย์และอาจารย์ชานะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า หก ศูนย์ สาม สอง สอง นะพร้อม
อืม
แนะนำชมสวนได้ที่ตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าสลา
อืม
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะมีให้ชม
อืม มีหลายมีหลายรุ่นให้ชม
มีหลายรุ่นให้ให้ให้ชมแล้วก็มีของเพื่อนที่ให้ชมด้วย
มีของเพื่อนที่ยังไม่ออกดอก
ใช่ไม่ออกดอกแล้ว แต่ว่า
อะไรอะไร
เป็นคณะ
อย่าแช่งกันแล้วกัน
ของซานโฮ
เออ
ใช้ผลิตภัณฑ์ของซานโฮ
เออ
นะ
อยู่ในช่วงจะบาน
ใช่ แต่ปีนี้ของผมมัน ดินไม่ได้นิดนึงเพราะไม่ได้มาใช้โปรแคล
อืม
ใช้หลังจากที่เราทำสารแล้ว นะแต่ก็
อืม
จำนวนทุเรียนที่ออกมาก็ เยอะเหมือน
เป็นที่น่าพอใจอยู่
ใช่
อืม
นะ
เดี๋ยวเราค่อยฤดูการถัดไปก็เต็มระบบ
เต็มระบบนะครับใช้โปรแคลโปรแคปแล้วก็บูทดิน
ปูพรม อืม
นะให้ พี เอช อยู่ระดับกลาง
อืม
นะเหมาะสำหรับการปลูกทุเรียน
อืม
นะทุเรียนจะไม่ตายไม่เป็นโรค นะไม่มีไม่มีเชื้อท็อปไม่มีรา
อืม อืมเป็นแนวทางที่เราอยากให้ชาวสวนทุเรียนทำแล้วให้มันยั่งยืน
ใช่
ลดปัญหาการเกิดโรคต้นทุเรียนตายอะไรเงี้ย
อืม ตายแบบเนี้ยต้นแบบเนี้ยต้องปลูกมาเจ็ดปีแปดปีพวกเนี้ยถ้าตายนะเสียหายเลยนะ
ต้อง กลับมา เสียหายนะเงินหายปีเป็นแสน
ใช่แต่เราใช้โปรแคลกิโล
อ่า
ร้อยสองร้อย
ร้อยเดียวอ่ะใช่ไหม
อืมหวานเข้าไปโปรแคปหวานเข้าไป กิโลละสิบยี่สิบบาท
อืม
นะครับปรับสภาพดิน นะมันคุ้มแล้ว เกินเกินคุ้มด้วย
มันคุ้ม เพราะผลผลิตออกมาอย่างนี้คือคุ้มแล้วนะ
อ่าใช่คุ้มแล้วครับ
ที่เหลือก็คือต้องบวกกับฝีมือในการดูแล
ฝีมือใช่ฝีมือดูแล
ฝีมือในการดูแลด้วยสินค้านี่โอเค
การแต่ง
ตอบโจทย์แล้ว
ครับ
เอฟ ซี ที่นครศรีธรรมราช
ใช่
สนใจก็กิ้งกลางมาที่เบอร์ข้างล่างนะครับ
ครับผมปีนี้ไม่ทันก็ปีหน้า
และ ปีหน้าอ่าปีนี้
นะครับ
เอาช่วงขึ้นลูกก็ได้อยากจะมาใช้ตอนขึ้นลูก
ใช่
ให้ลูกสวยๆเบ่งพูอะไรยังไงก็ปรึกษากันได้
อืม ครับเราจะมีปุ๋ยทางดิน
ปุ๋ยทางดิน
ครับ
ใช้ง่ายๆเลยของเรา
ครับผม
เอฟ ซี แล้วเดี๋ยวมีคนรออุ้มตัวเราไปทาออกซิน <laughs> ติดตามคลิปต่อไป
ครับผม
ทาออกซินแบบไหนให้ได้ผลผลิตแบบนี้ เอฟ พี โอเคนะครับ
ใช่
คลิปนี้ลากันไปก่อน
โอเค
บ๊ายบาย
บายบาย
สวนทุเรียนไม่มีดอก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ